เป็นคนที่อยู่บ้านหลังนี้ของเรา ซึ่งผมมาอาศัยอยู่ขอพักชั่วคราวก่อนหิวเหรอฮะหิวเหรอฮะดูกล้องดูกล้องดูกล้อง ขออนุญาตขึ้นไปนะครับผม อึ๊บ อ่า ว้าว น่ารักมาก พระพุทธรูปที่คุณพี่เองก็นับถือนะทุกคนนะดูดิ ซึ่งผมเองก็คิดว่าพี่เขาไม่ธรรมดานะ มีครูบาอาจารย์แล้วก็ พี่เขาเองก็มีความรู้เรื่องการดูดวง เดี๋ยววันนี้ถ้าคุณพี่เขาขึ้นมา ผมลองจะขอให้คุณพี่เขาดูดวงให้ผมตรงลายมือนะเขาชอบดูลายมือ ลูกพี่ได้ปลาไหมครับ มาแล้วมาแล้ว ไม่รู้ขึ้นบ้านหรือเปล่าลูกพี่ได้ปลาไหม
ไม่ได้เลยครับ
อ๋อ
น้ำกำลังก็อยู่ครับ
กำลังรอ สวัสดีครับทุกคนก็คลิปนี้เป็นคลิปที่สองต่อจากคลิปที่แล้วที่ผมอยู่ที่หมู่บ้านสายหมอกแห่งนี้นะ ซึ่งผมเองก็อยากจะให้พี่ เอฟ ซี ได้เห็นบรรยากาศรอบๆแบบนี้ว่ามันมันสุดยอดมากๆนะมันดีมากๆมีลมมีฝนมีน้ำไหลผ่านมีไฟอุ่นๆให้ให้ผิงนะทุกคนซึ่งตอนนี้ผมอยู่กับ เจ้าของบ้านชื่อลุงตู้ลุงตู้นะครับผม ชื่อลุงตู้พี่ตู้อะไรพี่ตู้เขายังหล่ออยู่นะยังหล่อยังมาดแมนอยู่ชื่อพี่ตู้นะครับผมซึ่งเป็นคนที่อยู่บ้านหลังนี้ของเรา ซึ่งผมมาอาศัยอยู่ขอพักชั่วคราวก่อน ผิงไฟกับน้องหมาอุ่นๆนะตรงนั้นใช่ปะ วันนี้พี่ตู้ของผมกำลังทำการตกเบ็ดตกปลาเพื่อหามาเลี้ยงชีพนะช่วงนี้เขาบอกว่าน้ำขึ้นแบบนี้พวกปลาจะขึ้นมา หนีน้ำนะหนีน้ำ ฝนตกหนักเนี้ยหนีน้ำป่าเออก็ว่าได้ อย่างที่ผมบอกจากคลิปแรกไปนะ เขากินเพื่อประทังชีวิตไม่ให้กินเพื่อเอาเป็นเอาตายยังไงนะทุกคนต้องกินต้องเพราะว่าเขาต้องปรับตัวอยู่ที่นี่ให้ได้เขาไม่สามารถจะอยู่แบบไม่กินไม่ได้นะคนนะผักก็ไม่ใช่ว่าจะมีให้ทุกวันบางวันก็มีบางวันก็ไม่มีนะซึ่งชาวบ้านที่อยู่กันประมาณสามครอบครัวอย่างที่คุณคุณลุงบอกมานะคุณตาบอกมา ผมเองก็ พยายามเข้ามาแล้วก็บางทีก็มีของติดไม้ติดมือมาบ้างบางทีก็ไม่มีติดมาก็ต้องขออภัย ถ้าบางคนไม่เห็นด้วยหรือไม่พอใจยังไงนะพี่นะก็อยากให้เข้าใจว่าเราเองก็ไม่ได้มีมากแต่เราให้ให้ เท่าที่พวกเราให้ไหวนะทุกคนนะเราไม่สามารถที่จะให้เกินกำลังหรือว่าทำเกินจุดที่เรามีได้ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลุ้นกับลูกพี่ผมนะพี่ตู้ว่า พี่ตู้ผมอะ จะ หาปลาได้ไหมซึ่งตอนนี้หมาตัวนี้มาอ้อนผมมากมากเลยนะ เจ้าไงตัวเล็กไม่มีอะไรมาให้กินเลยขอโทษทีนะ ว้าวทุกคนนี่ ผมรู้สึกสบายใจมากนะถึงผมไม่ได้ มีความรักผมก็อยู่ได้ทุกคนนะนี่ เอ๊น้องหมา ทุกคนเอาตรงนะหมาเชื่องมากเลย ลายดูน่ากลัวลายเสือแต่ว่านิสัยน่ารักมากๆนะ อย่างกับแมวเลยเป็นไงตัวหนูหิวเหรอ ฮะหิวเหรอฮะดูกล้องดูกล้องดูกล้อง ไอเสือเรียกว่าไอเสือว่ะลายเหมือนเสือมากๆไอเสือ อืมชอบชอบโอ้ยชอบผมเนี่ย ถูกชะตา โอ้ทุกคนฝนตกอีกรอบแล้วนะทุกคน ตอนนี้ฝนตกอีกรอบแล้ว น้องมาผิงไฟใกล้ผมแล้วก็อยู่ก็มาซบตรงร่องเข่าผมนะร่องขาผม โอเคได้เปล่า
โอ้ยไปไหนไม่รู้เลย
ปลาหายปลาไปไหนไม่รู้ ลูกพี่ปลาไปเที่ยวหรือเปล่า
นี่อะไร
ลูกพี่ผมนะบอกว่าปลา
โอ้ยเนี่ย
ปลาไปไหนไม่รู้นะผมบอกว่าปลาไปเที่ยวหรือเปล่าหัวเราะฮือๆนะ เออหัวเราะแบบ หัวเราะประชดนิดนึงนะตลกเหรอเขาว่าไง กำลังจริงจังกับเรื่องตกปลา เดี๋ยวเดี๋ยว ลูกพี่ครับ พี่ตู้เดี๋ยวผมขอขึ้นไปนั่งบนบ้านได้บ้างได้ไหม ได้เปล่า ผมกลัวจะเสียมารยาทขอก่อนไง ลูกพี่ผมใส่หมวกเท่มากเลยอะ ลูกพี่ได้ข่าวว่าลูกพี่เป็นหมอดูไม่ใช่เหรอ เป็นหมอดูไม่ใช่เหรอ
ตรงนี้ สมองไม่ติดเท่าไหร่แล้ว
คุณลุงคุณตาบอกว่าพี่ท่านเนี้ยแกชอบดูดวง แกชอบจับมือไม่ใช่ชอบดูลายมือลายเส้นมือนะว่าใครเป็นยังไงแกเหมือนมีความรู้ ด้านนี้มาจากตระกูลจากทายาท นะซึ่งผมเองก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงไงแต่ว่า คุณตาบอกว่าไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรแต่แค่พูดให้รู้เฉยๆว่าคนคนนี้ไม่ธรรมดาถึงจะดูเหมือนแบบบองบองดูแบบว่าจะคิดเล่นแต่ว่าแก มีความรู้ด้านนี้ทุกคนผมบอกเลยว่าพี่คนนี้ไม่ธรรมดาอย่างที่คนอื่นคิดนะ มีอะไรดีมากกว่านี้ นะทุกคนนะใช่ไหมน้องหมา แหมเจ้าเสือ ถือว่าการกลับมาที่หมู่บ้านสายหมอกครั้งนี้ของผมอ่ะมันพิเศษมากๆนะกลับมาช่วงหน้าฝนแบบนี้แล้วก็ได้เห็นธรรมชาติที่ อุดมสมบูรณ์ มากๆเลยทุกคนคิดว่าพี่ เอฟ ซี หลายคนก็ชอบนะ อากาศแบบนี้แบบนี้หลายคนชอบผมคิดว่านะ อยู่ธรรมชาติตัดขาดจากโลกภายนอกก็มีสัญญาณมือถือไม่มีไฟฟ้าอยู่แบบธรรมชาติสุดๆทุกคนนะ ฝนก็ตกไม่หยุดนะลูกพี่ผมก็ตกปลาไม่พักเหมือนกันนะ นี่ดูดิมีความตั้งใจมากๆการตกปลา ตอนนี้ก็ยังไม่ได้สักตัวนะ ลูกพี่ครับ วันนี้ได้กินปลาไหมครับ
โอ้ยแต่ยังไม่ตีเลยจะไปไหนหมดไม่รู้เลย
ซึ่งคนนี้ผมเคยมาถ่าย
ป่าเนี่ย
พี เอฟ ซี ดูแล้วเขามี ลายสักบริเวณแขนที่เป็นรูปเหมือนพญานาคผมไม่รู้เขามีเกี่ยวข้องอะไรกันหรือเปล่านะ ผมเองก็ไม่สามารถการันตีได้ว่าเป็นใช่ไม่ใช่ยังไงแต่ผมคิดว่า คุณพี่ท่านนี้ ไม่ธรรมดาทุกคนนะบอกเลยไม่ธรรมดาจริงเดี๋ยวผมจะขอขึ้นไปนั่งอาศัยพักบนบ้านคุณพี่ก่อนเพราะว่าตอนนี้ฝนตกแรงขึ้นมากๆทุกคน ไป ทุกคนครับนี่นะ เมื่อก่อนมาไม่มีประตูบ้านตอนนี้บ้านคุณพี่เขานี่ทำประตูบ้านเรียบร้อยนะประตูไม้ซึ่งน่ารักมากๆกิ๊บเก๋บุริก้านะทุกคนนะ ไปผมขออนุญาตคุณพี่ละคุณพี่บอกขึ้นไปตามสบายเลยเขาบอกเขาไม่ได้งกไม่ได้ห่วงอยู่แล้วนะแต่อย่างที่บอกครับเราขออนุญาตอะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะเป็นมารยาทที่ควรจะมีจริงๆนะจะขออนุญาตขึ้นไปนะครับผม อึ๊บ อ่าว้าว น่ารักมาก นี่ที่คุณพี่อยู่ก็ ประมาณนี้ทุกคนเป็นบ้านที่ค่อนข้างจะกว้างทรงสี่เหลี่ยม มีชั้นวางของด้านบนฝั่งโน้นแล้วก็ตรงนี้จะมี พระพุทธรูปที่คุณพี่เองก็นับถือนะทุกคนนะดูดิ ซึ่งผมเองก็คิดว่าพี่เขาไม่ธรรมดานะ มีครูบาอาจารย์แล้วก็ พี่เขาเองก็มีความรู้เรื่องการดูดวงเดี๋ยววันนี้ถ้าคุณพี่เขาขึ้นมา ผมลองจะขอให้คุณพี่เขาดูดวงให้ผมตรงลายมือนะเขาชอบดูลายมือซึ่งผมเองก็ไม่รู้ว่า จะเป็นยังไงจะได้ไม่ได้หรือว่าคุณพี่เองจะสะดวกไหม คุณพี่ตู้นะถ้าไม่สะดวกผมก็ไม่อะไรนะทุกคนผมก็ ขออนุญาตไว้ก่อนนะทุกคนนะ คุณพี่กำลังตกปลาเดี๋ยวแกก็คงจะขึ้นมานั่งคุยกับผมนะทุกคนโอ้ควันไฟขึ้นมาว้าว อุ่นมากๆนะจากด้านล่างมีไฟขึ้นมาด้านบนนะคือรู้สึกว่าผม มีความอบอุ่นในบ้านสุดๆเลยนะทุกคนโดยที่ผมไม่ต้องมีเครื่องฮีเตอร์อะไรเลยนะทุกคน โคตรดีทุกคนนี่ก่อไฟข้างล่างมันควันมันสูงขึ้นมา ด้านบนบ้านนะซึ่งบอกเลยว่าโคตรดีโคตรฟินนะทุกคนเจออะไรเงี้ยมันดีมากๆเลยได้ยินเสียงฝนตกไหมครับ ดังมากๆนะทุกคนซึ่งอากาศมันดีกว่าที่คิดนะทุกคนโอ้โห ผมมองไปด้านล่างผมได้เห็นน้ำเห็นป่า มันดีมากๆเลยทุกคนตรงเนี้ยจุดที่ผมนั่งอ่ะโคตรอุ่นเลยเพราะไฟมันขึ้นมา ทำให้แบบรู้สึกว่าฝนตกจะหนาวแค่ไหนถ้ามีไฟเราก็อบอุ่นได้ทุกคนนะ ว้าว ไม่รู้ลูกพี่ผมจะมาตอนไหนยังไงนะรอดูก่อนแล้วกัน นี่มามาทุกคนมา ลูกพี่ได้ปลาไหมครับ มาแล้วมาแล้ว ไม่รู้ขึ้นบ้านหรือเปล่าลูกพี่ได้ปลาไหม
ไม่ได้เลยครับ
อ๋อ
น้ำกำลังคั่วอยู่ครับ
กำลังรออยู่เหรอ
กำลังจะคั่วอยู่เนี่ยน้ำมันโอ้ยมันปรับไป
ลูกพี่ขึ้นมาพักก่อนครับลูกพี่ผมขอขึ้นมาขึ้นมาพักบนบ้านก่อนนะ
ครับอะไรครับ
โอ้พี่ใจดีมากๆเลยนะ
มันจะตก
ลูกพี่ดูดวงผมมาได้เปล่า
อ่ะ
ว่างดูดวงผมเปล่า
เออไม่ไม่ดองละ
ไม่ดวงแล้วเหรอวันนี้ไม่ว่างใช่ป่ะ
เออ ว่า มามาไปเดียวเดียวคว้างอ่ะ
อ๋อช่วงนี้เขาห้ามดูเหรอ
เออไม่ดี
อ๋อห้ามดูอ๋อบอกว่าช่วงนี้เดือนเดือนคว่ำเหรอลูกพี่
เดียวคว้างดูมันไม่ได้
อ๋อเป็นช่วงเดือนคว่ำนะ
อืม
ดูดวงไม่ดี อ๋อนี่คือความอะไรเขาเรียกว่ามีโหราศาสตร์ในตัวนะเขามีความเชื่อแล้วก็ช่วงเนี้ยห้ามดูดวง มันทำให้ไม่ดี ใช่ไหมลูกพี่
ใช่ครับ
แล้วลูกพี่มีความรู้มาจากไหนจากพ่อแม่หรือว่าใครสอนลูกพี่มาหรือเปล่ามีครูเหรอครับ
ก็เหมือนกันว่าแบบ คนจะนอนฝันว่าอาจารย์มาบอกคนนั่นแหละ
นอนฝันมีคนมาเข้าฝันก่อนมันมี
เออ อะไร
คนมาบอกในความนิมิตอย่างเงี้ยเหรอ
เออเออฟังฟังแบบเหมือนกับอาจารย์นู้นแหละนอนฟังอยู่อะแต่ผมเลย
อ๋อ
เรียนหนังสือไม่ไม่ค่อยไม่ได้ค่อยได้
อ๋ออันนี้คือชื่อพี่ตู้นะผมขอดูมือพี่ที่มีรอยสักหน่อยดิ มือพี่อะพี่บอกมีรอยสักเหมือนพญานาคผมจำได้ผมเคยมาถ่ายพี่อยู่
อืม
ใช่ไหม
<laughs> ใช่
ไหนมือพี่แขนพี่ข้างไหนที่มีรอยสักเนี่ย
โอ้ยหลายอย่างนั่นแหละเนี่ย
ไหนเขาอ๋อนี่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 คนเจอไหมนี่คนจำได้ไหมว่าพี่คนนี้เขามีรอยลายยันรอยสักที่เป็นรูปเหมือนพญานาคใช่ไหมลูกพี่
เนี่ย เออพญานาค
ผมไม่รู้มี ความเกี่ยวข้องอะไรหรือเปล่าผมก็ ไม่สามารถการันตีเขาเองก็คงจะไม่บอกเพราะเป็นเรื่องส่วนตัวนะโอ้ลูกพี่ขนลุกเลยอากาศเย็นเนี่ย ซึ่งพี่ตู้สามารถพูดได้กะเหรี่ยงแล้วก็ไทยนะแต่ว่าอาจจะพูดกะเหรี่ยงชัดกว่าเพราะว่าเขาเองก็ เป็นคนพื้นเมืองพื้นบ้านที่สามารถพูดภาษากะเหรี่ยงได้คล่องมากๆไม่ยากบางตู้
ใช่ครับ
แม่นะใครก็เพิ่มก็
ไม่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 
ไม่ละเห็นไหมทุกคน
เออ บ่อะไรก็
อืมใครเพิ่มมาเลยนะ
เออ
นะเขาบอกว่าใครเขาว่าพูดกะเหรี่ยงสนุกกว่าชอบกว่าว่าอย่างเงี้ยนะ
ใส่นะใส่นะแข่งเบอร์บัว
ซึ่งผมเองก็ดีใจที่เขาเองยังรักษาขนบธรรมเนียมของชาวกะเหรี่ยงไว้สุดยอดจริงๆนะพี่ตู้
โอ้
อ๋อนี่คุณตามา
อ่ะพวกมันเอออะไรกันที่ช่องเราบ่นะเผาเลละตัวนะเป็นโอ้เลีย
คุณ แต่คุณตาคนเจรจากับพี่ตู้นะ
你们来说下过来开步步哟，有啥的一个，好，那是背就是背呢，大家大家
อันนี้ คุยเรื่องน้ำที่กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้นะเขาบอกว่า
搬弄啥，呃不跑上来了，
ต้องเตรียมอะไรหรือเปล่าเตรียมของเอาออกไปไหมเตรียมอะไรมาป้องกันตัวเองไหมอย่างเงี้ย
我跑来了，哥，我跑接了，
เขามีการเจรจากันนะวางแผนคนในหมู่บ้าน
是背就是背面不上来了。
ซึ่งคุณน้าพี่ตู้เนี่ยทำกำแพงเพิ่มใช่ไหม เมื่อก่อนไม่มีใช่ไหมลูกพี่
มันมาเคยในมันมันมั่วที่คนนี้คุยจะทำเอง
ทำเองหมดเลยนะประตูบ้านนะ
เออประตูประตูคนนี้คุยจะทำเอง
พอเมื่อก่อนไม่มีนะวิโอเอ้ยนะ
ว่าเออตะกอนนี่ลุยโอ้ย
อ๋อ
ลุยว่าเออช่วยทางอังหูวัง是
อ๋อ
上场伊朗
มีไก่มีหมาขึ้นมาบนบ้าน
那个的ก็ เออไอ้ไม่ตายในอย่างไรอยู่
อ๋อเขาบอกต้องทำเพราะว่าเราไม่อยากจะให้มันขึ้นมากินของบนบ้านนะแล้วก็มาขี้มาอะไรส่งเดชอย่างเงี้ยนะ
เออ ทาง เออ อาชีอาชีเนี่ยมันเนี่ยมันต้องต้องทำแบบนี้แหละนี่ บ่บ่บ่มบ่อยู่ตัวบ่มบ่อยู่ตัวความน้ำบ่ตัว
เก่งนะเนี่ย ป้องกันไม่ให้พวกสัตว์เข้ามาแล้วก็มันค่อนข้างจะดูเรียบร้อยแล้วก็ผมชอบมากๆในการใช้ไม้วัสดุพื้นบ้านในป่าที่ไม่ต้องไปหาอย่างอื่นเลยนะลุงพี่นะทำเองได้นะ
เดี๋ยวไปจุดบากไว้ผมผมที่อยู่แล้วนี่
ขอไปดูปลาก่อน
เออ มันมันมีอังกฤษนะครับเดี๋ยวมันเกลือเดี๋ยวเราจะคุ้มนะบริได้บริ
ไปแล้วไปแล้วนะนี่คือหมวก
เออบริได้ หนักมาก
คู่ใจของลูกพี่ตู้นะ ซึ่งบอกเลยว่าลูกพี่ตู้นี่ไม่ธรรมดาทุกคน ลืมของลืมของ ส่วนมากเขาชอบเดินเท้าเปล่าลูกพี่เนี่ยไม่อยากใส่รองเท้านะ ไม่อยากใส่รองเท้าเพราะว่าเขาเองก็ไม่ถนัด <laughs> ก็ว่าได้นะ โอ้ไฟผม กำลังดีทุกคนนะเจ ว้าว อากาศดีมากๆลูกผมชอบมากๆผมชอบอะทุกคนเออดูดิ นั่งดูฝนโปรยปลายข้างบนนะ ใครชอบคลิปแนวนี้ก็คอมเมนต์บอกกันทีนะทุกคนนะผมเองก็ชอบคนหนึ่งอะแบบนี้นะสบายใจมากๆเลย อากาศดีเกือบจะหลับทุกคนนะ ผมลืมเล่าบางอย่างให้ฟังนะ เรื่องของคุณตาที่ บอกกับผมว่า เขาไม่อยากให้ผมพา ดวงฤดีกลับมาที่นี่นะ ซึ่งผมก็ได้บอกคุณตาไปแล้วว่า ผมกับดวงฤดีก็ต่างคนต่างอยู่ไปแล้วทุกคนนะ เดี๋ยวมาคุยกันดีกว่ามา ซึ่งคุณตาเองก็ไม่รู้ข่าวมาก่อนว่าผมกับดวงฤดีไม่ได้ เป็นอะไรกันแล้ว ผมได้บอกคุณตาไปแล้ว ผมจะไม่พาใครมาให้คุณตาหรือคุณยายต้องวุ่นวายแล้วก็เกิดปัญหาอีก ซึ่งคุณตาบอกว่าดีแล้ว เพราะว่าคุณตาเองเห็นพิรุธมี ความแปลกของสองแม่ลูกนี้ได้พักนึงละแต่คุณตาเองก็เกรงใจนะแกเกรงใจผมไม่กล้าบอกผมนะคนกลัวผมจะ เสียความรู้สึกแล้วก็ กลัวแบบจะมีปัญหาหรือเปล่าเนี่ยผมเลย มาบอกคุณตาด้วยตัวเองว่าผมจะไม่บอกจะไม่เอา ใครมาวุ่นวายแล้วก็จะไม่ขอพาสองคนนี้เข้ามาหมู่บ้านไทยหมอกอีก ก็ถือว่าผม ผิดพลาดไปแล้วก็ ทำให้คุณตาคุณยายเดือดร้อน ต่อไปก็ไม่มีละ คุณตาก็ดีใจที่ผมคิดแบบนี้ได้เพราะว่าไม่อยากให้ต้องมาเกิดปัญหากับผมแล้วก็ครอบครัวผมแล้วก็ คนรอบข้าง นะ วันนี้ถือว่าผมคุ้มค่ามากได้มาเจอคุณตาคุณยายแล้วก็พี่ๆที่อยู่ที่นี่ ซึ่งพวกเขาเองก็ต้อนรับพวกเราอย่างดีแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นกันเองมากๆนะ เข้าใจพวกเราแล้วก็สงสารพวกเราด้วยที่หนีฝนเดินตากฝนกันมา ให้เราจุดไฟก่อไฟพักอาศัยสบาย แต่ผมไม่ได้พกอะไรมากินเลยอยากจะมาทำกับข้าวเมนูอาหารสักอย่างแต่ไม่ได้พกอะไรมาก็เลยคิดว่าไม่เอาดีกว่า จะไม่อยากรบกวนคุณตาคุณยายแล้วก็คุณน้าลูกพี่คนนี้นะ อ้ายโหบ้านเขาดีมากๆอะโคตรสบายเลยทุกคน ลูกพี่ครับได้ปลาไหม ตั้งใจตกปลานะดูแล้วนะ พยายามหาปลาเพื่อเลี้ยงชีพนะแล้วก็อย่างที่บอกครับ การปรับตัวต้องอยู่ให้ได้เราจะอยู่แบบเดิมๆไม่ได้เสมอไปทุกคน ซึ่งเขาเองก็คิดว่า ถึงจะกินเนื้อสัตว์ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นคนชั่วคนเลวร้ายอะไรนะคือเราต้องกินเพื่ออยู่นะ อยากให้พี่ เอฟ ซี เข้าใจอย่าดราม่านะครับผมอยากให้เข้าใจมากกว่า ใช่ไหม ตัวตูบ มองหน้าผม กลัวจะงับมือผมมากกว่านะ ผมขอนั่งพักแล้วก็รอพี่ผมมานั่งคุยผมอีกรอบนึงดีกว่า ชอบเดินเท้าเปล่ามากกว่าแล้วนะพี่ตู้อะ ชื่อลุงตู้หรือว่าพี่ตู้ก็ได้นะถ้าใครอยากเรียกกันไหนยังไงแต่รอบหน้ามาจะเอาของมาฝากลูกพี่แกดีกว่า ไปทุกคนนั่งพักกันต่อ ครับทุกคนก็คิดว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วเดี๋ยวผมจะขอไปกราบลา คุณตาคุณยายแล้วก็ลูกพี่พี่ตู้นะว่าผมเองก็จะเตรียมตัวเดินทางกลับแล้วก็ คิดว่านี่ผมได้พักผ่อนเต็มที่แล้วก็คิดว่าเป็นวันที่ดีมากๆที่ได้มาเจอพวกพี่ๆที่นี่นะ ลูกพี่ครับพี่ตู้เดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนนะครับผม มาขอลาลูกพี่ก่อน เดี๋ยวว่างๆผมมาเที่ยวใหม่นะ
<laughs>
รอบนี้ก็ได้มาเจอได้มาคุย
เออเออ
แล้วก็ได้มาดูความเป็นอยู่ของลูกพี่ตู้นะ ก็ค่อนข้างจะ หน้าเขาอิ่มนะอิ่มนะอิ่มนวลมากคือเป็นคนที่อารมณ์ดีนะ
<laughs> อืม
อารมณ์ดีมีความสุขอ่าก็ขอบคุณลูกพี่มากๆครับผมที่ให้ผมเข้าไปพักอาศัยในบ้านนะ
ครับผม
เดี๋ยวมีโอกาสผมมาเที่ยวใหม่ครับผม
ได้
เดี๋ยวผมไปกลับลาคุณตาคุณยาย
ขอให้โชคดีแล้วกัน
ครับผมขอบคุณมากว่าพี่
คนกันเลย
ขอให้ตกปลาได้นะ
อ่า
เดี๋ยวปักเบ็ดไว้
โอ้ย
<laughs> ไม่รู้จะได้กินปลากี่โมงนะแต่ว่าพี่เขาก็ได้ไม่ได้ไม่ซีเรียสนะไม่เครียด
<laughs> เอาไป เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้ก็ถือว่าเป็นกำไรไม่ได้ถือว่าเป็นความประสบการณ์
อืม
นะลูกพี่นะ
อ่า เอาจ้า
อ่าทุกคนงั้นเดี๋ยวยังไง ผมฝากทุกคนเป็นกำลังใจทีนะผมกดไลค์กดแชร์ให้ผมทีแล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook YouTube พี่แฝด วี สอง ที ไปเดี๋ยวเราเดินทางกลับดีกว่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบาย
อ่า